หลังจากที่พระเอกนั้นได้เดินออกจากสนามการต่อสู้ไปแล้ว ทุกคนในตอนนี้ก็ต่างพากันมีสีหน้าที่ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาได้เห็นการต่อสู้ทั้งหมดแล้ว ในตอนที่พระเอกและก็แม่นางช่วยวีได้เข้าดินแดนลับศักดิ์สิทธิ์นี้เข้ามาได้ พวกเขานั้นไม่มีกำลังมากพอในการต่อกรกับเจ้าชิงไห่เจ้าชิงเทียนได้เลยแม้แต่น้อย แต่ว่าการต่อสู้ก่อนหน้านี้ เจ้าชิงไห่นั้นไม่สามารถเอาชนะแม่นางช่วยหวีได้ แถมทางด้านของเจ้าชิงเทียนนั้น ก็ยังถูกพระเอกลู่เซียวโยโจมตีจนได้รับบาดเจ็บไปอีกด้วยสัดส่วนข้างกายของเขา แม้แต่กระทั่งระดับยอดยุทธขั้นที่เก้าดาวนั้น ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยแม้แต่น้อย เป็นผลที่ทำให้ผู้คนหมู่มากนี่ครับ พวกเขานั้นก็ตามกันทึ่งในความแข็งแกร่งของพระเอกช่างเป็นปีศาจยิ่งหนักเลยครับแต่คนที่งอนพระเอกและก็อยากด่าพระเอกมากที่สุดในตอนนี้ เป็นทางด้านของแม่นางหงหลิง หลังจากที่เธอนั้นได้งอนพระเอกไปในที่นิกายอวิญญาณนะครับ แต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้คิดที่จะง้อเธอเลยแม้แต่น้อย แถมก็ยังทำตัวเมินใส่เธออีกด้วยนะครับ เป็นผลที่ทำให้ก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะเป็นห่วงพระเอกมากๆนะครับ แต่สุดท้ายพระเอกก็ยังมีชีวิตรอดกลับมาได้ ตัวเธอนั้นก็ยังรู้สึกดีเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านของพระเอกหลังจากที่ได้กลับมาที่ถ้ำพักของเขาแล้ว ตัวเขาก็ได้ใช้ระยะเวลานี้ในการฝึกฝนไปเหมือนกันนะครับแถมภารกิจของพวกเขาที่ได้ส่งสาสูนั้นไปยึดชิงเอาผลไม้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มาหกผลนะครับ ก็สามารถทำได้สำเร็จเหมือนกัน มังกรเพลินอัมพุสองหัว ตัวมันเองก็ได้นำเอาผลไม้จิตวิญญาณหกผลกลับมาให้กับพระเอกไปนะครับ ซึ่งตัวมันเองก็มีความเคารพต่อพระเอกมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยอมจำนนต่อพระเอกโดยตรง แต่ในตอนนี้สัตว์อสูรงูน้อยหรือว่าสัตว์อสูรมังกรน้อยของพระเอก เป็นคนที่อยู่ข้างกายพระเอกมีสายเลือดพี่น้องกันนะครับ สุดท้ายแล้วคนที่สัตว์อสูรงูนั้นยอมรับนับถือ มันก็ต้องยอมเคารพกลายเป็นหัวหน้าใหญ่ของมันเหมือนกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนั้นได้ผลไม้จิตวิญญาณมาจนครบแล้ว เขานั้นก็ได้แจกจ่ายให้กับเซียวลงไปหนึ่งผลนะครับแม่นางเจวีก็ได้มีอยู่แล้วหนึ่งผล ส่วนพระเอกก็ได้รับไปหนึ่งผล ในการดูดซับเสริมความแข็งแกร่งของพวกเขาต่อไปนะครับ เพราะมันจะเพิ่มโอกาสในการทะลวงไปสู่ระดับเจ้ายุทธของพวกเขานั้นมากขึ้นเป็นเท่าตัวนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ก่อนที่พวกเขานั้นจะได้เริ่มแยกตัวกันไปฝึกฝนพลังกันต่อไป ส่วนทางด้านของเซียวลงเอง หลังจากที่มันได้ดูดซับพลังจากผลไม้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว ก็ทำให้ตัวมันก็มีพลังปราณที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นพอสมควรนะครับ ในตอนนี้ทะลวงระดับพลังไปสู่ในระดับสะสูนขั้นที่สี่ขั้นกลางแล้วเรียบร้อยนะครับถือได้เลยว่าตัวมันมีความมั่นใจมากพอสมควร ถ้าเกิดว่าต่อสู้กับคนที่มีความแข็งแกร่งในระดับขุนพลนั้น มันจะไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านชูเอวีเองหลังจากที่เธอนั้นได้ทำการดูดซับผลไม้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว ก็ทำให้พลังลมปราณในร่างกายของเธอนั้น ก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเหมือนกัน แต่ทว่าก็ยังไม่สามารถรับรู้ถึงกลิ่นอายพลังของเธอว่าแข็งแกร่งในระดับไหนกันแน่ แต่แน่ตัวเธอนั้นเป็นผู้ฝึกตนวิญญาณเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านของพวกเธอก็ทำได้เพียงแค่รอคอยให้พระเอกนั้นดูดซับพลังจนสำเร็จเท่านั้นนะครับ ทางด้านของพระเอกที่ได้ดูดซับพลังผลไม้จิตวิญญาณไป ตัวเขานั้นก็ได้เริ่มทำการกลั่นพลังนะครับผมในตอนนี้ความแข็งแกร่งก็เพิ่มพูนขึ้นมาอย่างมากรวมถึงเขาที่มีเตียงหยกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะครับเลยสามารถที่จะทะลวงพลังระดับพลังจิตวิญญาณของเขาขึ้นมาสู่ในระดับขั้นยอดยุทธขั้นที่เก้าดาวได้แล้วนะครับส่วนทางด้านของพลังลมปราณของเขานั้นก็เลื่อนระดับพลังมาสู่ระดับพลังยุทธขั้นที่เก้าดาวแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งตัวพระเอกเองก็มีความมั่นใจมากพอถ้าเกิดว่าเขานั้นจะทะลวงพลังระดับขุนพลของเขาขึ้นไปอยู่ระดับขุนพลได้นั้นแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ทำเช่นนั้นนะครับเนื่องด้วยที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้หลอมรวมพลังมากพอนะฮะในการทะลวงพลังระดับขุนพลจะทำให้รากฐานพลังของเขานั้นจะไม่แข็งแกร่งพอนะครับก็ทำได้เพียงแค่ดูดซับพลังในลมปราณหรือว่าทะเลลมปราณของเขาให้เติมเต็มถึงขั้นขีดสุดก่อนเท่านั้นก่อนที่เขาก็จะได้กักเก็บพลังในการทะลวงรับพลังขุนพลนั้นเอาไว้และก็ได้ออกไปหาทุกคนเหมือนกันนะครับซึ่งในตอนนี้ทางด้านของแม่นางชวีก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับพระเอกนะครับในตอนนี้พระเอกสามารถทะลวงรับพลังของตนเองไปสู่ในระดับขั้นยอดยุทธขั้นที่เก้าดาวแล้วถือได้เลยว่าเป็นการเริ่มพลังที่แบบว่าแข็งแกร่งจริงๆเพราะในตอนที่เข้ามายังสถานที่นี้อยู่เพียงแค่รับยอดยุทธขั้นที่สี่ดาวเท่านั้นนะครับแต่สามารถทะลวงพลังมาสู่ระดับยอดยุทธขั้นที่เก้าดาวนั้นถือได้เลยว่ารวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับแถมก็ยังผู้เป็นผู้ฝึกยศสามธาตุและก็ยังมีพรสวรรค์เป็นผู้ฝึกยุทธธาตุควบคู่อีกด้วยนะฮะตัวเธอก็รับรู้ได้เลยว่าพระเอกในอนาคตนั้นจะต้องมีอนาคตที่สดใสเป็นแน่นะครับแต่ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้ปล่อยให้เธอนั้นถามเพียงแค่คนเดียวเขานั้นก็ยังได้ถามตัวเธอไปเหมือนกันในด้านความแข็งแกร่งของเจ้าในตอนนี้สามารถทะลวงรับพลังไปอยู่ในระดับไหนกันแน่ขนาดข้าก็ยังไม่สามารถมองออกถึงพลังของเจ้าได้ซึ่งตัวเธอก็ได้บอกพระเอกตามความจริงนะครับในความแข็งแกร่งของเธอก่อนหน้านี้ก็จะอยู่เพียงแค่รับยอดหยุดการที่เก้าดาวเท่านั้นในการต่อสู้ต่อกรกับเจ้าชิงไห่นะครับแต่หลังจากที่เธอนั้นได้ดูดซับพลังผลไม้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไปก็ทำให้พลังของเธอเลื่อนขั้นมาอยู่ระดับขั้นขุนพลขั้นสองดาวแล้วและก็ยังเป็นขุนพลจิตวิญญาณอีกด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้พระเอกก็รู้สึกทึ่งไปมากกว่าเดิมปกติเขาก็คิดว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งแล้วในการต่อสู้กับคนที่มีความแข็งแกร่งมากกว่านะครับแต่ว่าทางด้านของแม่นางชวีก็ไม่ได้ต่างกันก่อนหน้านี้ความแข็งแกร่งของเธออยู่ยอดยุทธจิตวิญญาณขั้นที่เก้านะครับแต่สามารถรับมือกับขั้นขุนพลจิตวิญญาณขั้นที่ห้าดาวได้ถือได้เลยว่าเป็นพลังที่แข็งแกร่งเลยจริงๆจนสุดท้ายพระเอกก็ต้องถามเธอไปเลยว่าตัวตนของเจ้าเป็นใครมาจากไหนกันแน่เจ้าเราบอกความจริงทั้งหมดให้แก่ข้าได้รับรู้ได้หรือเปล่าซึ่งตัวเธอนั้นก็ได้บอกพระเอกไปถึงแม้ว่าข้าจะบอกความจริงแก่เจ้าแต่ละว่าข้าก็กลัวว่าเจ้าแบบรากฐานในการบ่มเพาะพลังของเจ้านั้นจะสั่นคลอนเป็นเอาว่าเจ้ามีความแข็งแกร่งมากพอเดี๋ยวเจ้าจะรู้เองในอนาคตสุดท้ายตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่ปกปิดพระเอกอีกต่อไปนะครับแถมทางด้านของพระเอกในตอนนั้นเองก็ไม่อยากที่จะให้ตัวเธอนั้นปกปิดใบหน้าอีกต่อไปนะครับเพราะความสวยสดงดงามของเธอนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีปานอยู่ตรงหน้าเกรงว่าอาจจะเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ พระเอกก็เลยได้บอกให้เธอนั้นเอาปานอยู่ตรงหน้าออกได้ไหมนะครับซึ่งทางด้านของตัวเธอก็ได้บอกกฎแก่ตระกูลของเธอให้กับพระเอกได้รับรู้สิ่งเดียวที่คนคนหนึ่งจะสามารถเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเธอได้จะต้องแต่งงานกับเธอเท่านั้นนะครับพระเอกก็ยังไม่ได้เอ่ยอะไรไปนะครับตัวเธอก็ได้นำเอาปานที่อยู่ตรงหน้าของเธอออกให้พระเอกเห็นเหมือนกันนะครับจึงทำให้ใบหน้าของเธอก็กลับมาสวยสดงดงามอีกครั้งแม้แต่กระทั่งพระเอกเทนก็ต้องยืนอ้าปากค้างเลยทีเดียวนะครับซึ่งทางด้านของตัวเธอก็ได้กล่าวบอกกับพระเอกไปในตอนนี้เจ้าได้เห็นใบหน้าของข้าแล้วเกรงว่าในอนาคตเจ้าต้องรับปากกับข้าว่าเจ้าจะต้องแต่งงานกับข้าพระเอกที่ยินคำพูดของเธอก่อนหน้านี้ก็อึ้งอยู่แล้วนะฮะก็ยิ่งอึ้งเข้าไปอีกจนไม่สามารถพูดอะไรได้แต่ว่าตัวเธอก็ได้บอกไปถึงแม้ว่าเจ้าจะมีพี่สาวลู่ช่วงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าพี่สาวลู่อูช่วงอนุญาตสุดท้ายแล้วเจ้าจะต้องทำตามคำมั่นสัญญาแก่เจ้าที่เคยให้ไว้กับข้าเหมือนกันก่อนที่จะมีสสูรน้อยเซียวลงนะครับจะได้มาเล่าบอกเรื่องราวที่เขานั้นได้เจอมานะครับให้กับพระเอกได้รับรู้ว่าก่อนหน้านี้เขาได้ไปเจอกับสถานที่หนึ่งรับรองถ้าเกิดว่าพี่ใหญ่ไปแล้วล่ะก็ตัวท่านจะชอบในสิ่งที่พวกท่านได้เจออย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ทำได้เพียงแค่ตามมันไปนะครับจนพวกเขาก็ได้ไปเจอกับสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งสถานที่แห่งนั้นก็เต็มไปด้วยเคล็ดลับวิชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับจิตวิญญาณระดับดำขั้นต้นหนึ่งชุดนะครับฝ่ามือกระชากวิญญาณรวมถึงเคล็ดลับวิชาระดับเหลืองอีกหลายชุดเลยทีเดียวนะครับในการกองอยู่ยังสถานที่นี้ถือได้เลยว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่าเลยจริงๆนะครับซึ่งทางด้านของพระเอกก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าท่านอุโสของนิกายอวิญญาณได้นำเอาเคล็ดลับวิชาระดับดำจิตวิญญาณมาซ่อนไว้ยังสถานที่แห่งนี้และก็ปล่อยข่าวให้กับเหล่าศิษย์สาวกในนิกายอวิญญาณได้รับรู้ว่ามีเคล็ดลับวิชาระดับดำซ่อนอยู่ยังสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงแค่ส่งข่าวไปเพื่อให้เหล่าศิษย์สาวกของพวกเขานั้นกระตือรือร้นในการฝึกฝนแย่งชิงกันมาเพื่อเข้าดินแดนลับแห่งนี้ในการเป็นผู้แข็งแกร่ง ยี่สิบ อันดับแรกซึ่งก็ถือได้เลยว่าเป็นแผนการของนิกายอวิญญาณที่ได้วางเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะแต่สุดท้ายคนที่ได้ไปก็จะเป็นทางด้านของพระเอกแล้วในตอนนี้นะครับก่อนที่พระเอกจะได้เก็บเอาเคล็ดลับวิชาพวกนั้นเอาไว้ทั้งหมดเลยและเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางกลับไปฝึกฝนเหมือนกันก่อนที่ดินแดนลับนั้นจะได้ปิดลงนะฮะคงจะต้องมีระยะเวลาอีกประมาณหลายวันนะครับในการฝึกฝนยังสถานที่แห่งนี้เหมือนกันซึ่งทางด้านของพระเอกเองก็ได้ทำการฝึกฝนเคล็ดลับวิชาฝ่ามือดูดกระชากวิญญาณของเขารวมถึงธาตุต่างๆนะครับพระเอกก็ไม่ได้ปกปิดอีกต่อไปนะครับว่าเขานั้นเป็นผู้ฝึกยุทธห้าธาตุก่อนหน้านี้แม่นางชวีได้เห็นพระเอกเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุเท่านั้นนะครับแต่ในตอนนี้หลังจากที่เธอนั้นได้เห็นพระเอกรายเคล็ดลับวิชาธาตุไม้ธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟออกมาตัวเธอนั้นก็มีความทึ่งไปมากกว่าเดิมไม่คิดแล้วว่าก่อนหน้านี้จะเป็นผู้ฝึกยุทธธาตุควบคู่แล้วแถมก็ยังเป็นผู้ฝึกยุทธห้าธาตุอีกด้วยถือได้เลยว่าในโลกใบนี้ยังไม่เคยปรากฏขึ้นมาเลยจริงๆนะครับถือได้เลยว่าเป็นเด็กหนุ่มที่แข็งแกร่งพรสวรรค์ล้ำเลิศเลยจริงๆนะครับในตอนเองตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่ยืนมองพระเอกฝึกฝนต่อไป ทางด้านของพระเอกที่ได้เคล็ดลับวิชาระดับดำขั้นต้นมาฝ่ามือดูดกระชากวิญญาณตัวเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ในการฝึกฝนมันนะครับในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถฝึกฝนได้สำเร็จจริงๆเขาสามารถฝึกเคล็ดลับฝ่ามือดูดกระชากจิตวิญญาณได้จึงทำให้ในตอนนี้ก็เรียกได้แล้วว่าแข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอย่างมากซึ่งก็จะมีเคล็ดลับการโจมตีจิตวิญญาณอีกหนึ่งเคล็ดลับวิชาแล้วนะครับต่อจากดาบวิญญาณของเขานั่นเองซึ่งหลังจากที่พระเอกนั้นได้ฝึกฝนจบลงไปนะครับจะมีร่างหญิงสาวผู้หนึ่งได้ปรากฏออกมาตัวเธอก็จะเป็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหางนะครับในตอนนี้สามารถที่จะกลายร่างเป็นร่างมนุษย์ได้ซึ่งตัวเธอที่ได้มาเห็นใบหน้าของแม่นางชุยหวีที่สวยสดงดงามเป็นอย่างมากก็ถึงกับรู้สึกทึ่งเหมือนกันก่อนหน้านี้ได้เห็นใบหน้าของแม่นางชุยหวีที่มีปานอยู่ตรงหน้าถึงแม้จะรับรู้ว่าเธอนั้นสวยงามจริงๆแต่รอยปานที่อยู่ตรงหน้าของเธอนั้นทำให้ความสวยงามของเธอนั้นมันได้จางลงไปนะครับแต่พอใบหน้าที่ไม่ได้มีปานอยู่ตรงหน้าแล้วในตอนนี้ก็ถือได้เลยว่าเป็นหญิงสาวที่สวยอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้แม่นางเชวีก็ไม่ได้ปล่อยให้ตัวเธอนั้นได้ชมอยู่คนเดียวนะครับก็ได้ชมกล่าวชมเธอไปเหมือนกันทั้งที่เป็นเพียงแค่สัตว์อสูรระดับหกเท่านั้นแต่สามารถที่จะกลายร่างเป็นร่างมนุษย์ได้แถมร่างมนุษย์ของเธอนั้นก็ยังสวยงามอีกด้วยถือได้เลยว่าเป็นหญิงสาวที่สวยอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวซึ่งก็ทำให้ตัวเธอนั้นก็แบบว่ารู้สึกแปลกใจนะครับเพราะปกติแล้วสัตว์อสูรที่จะสามารถแปลงกลายเป็นมนุษย์ได้นั้นจะต้องเป็นสัตว์อสูรระดับเจ็ดเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถแปลงกายได้แต่ว่าตัวเธอเป็นเพียงแค่สัตว์อสูรระดับหกทำไมถึงสามารถแปลงกายได้แบบนี้แต่ตัวเธอก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่าสามารถทำได้ยังไงกันแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแปลงกายได้ตลอดนะครับทำได้เพียงแค่แปลงกายได้ชั่วขณะชั่วเวลาเท่านั้นสุดท้ายแล้วร่างของเธอนั้นก็จะได้กลับมาเป็นคงเดิมนอกจากที่เธอนั้นจะกลายเป็นสัตว์อสูรระดับเจ็ดจึงจะสามารถแปลงร่างเป็นร่างมนุษย์ได้อย่างถาวรนะครับแต่ว่าก็ดูว่าในตอนนี้พวกเขาก็คงจะไม่มีเวลาที่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วถึงแม้ว่าแม่นางไปลิงเองตัวเธอจะรู้สึกผูกพันยังสถานที่นี้เป็นอย่างมากเพราะในระยะเวลา หกพัน ปีที่ผ่านมานี้ตัวเธออาศัยอยู่ยังสถานที่แห่งนี้มาก่อนนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็คงจะไม่สามารถอาศัยยังสถานที่แห่งนี้ได้เพราะถ้าเกิดว่าเธอนั้นไม่สามารถทะลวงรับพลังของตนเองไปสู่ในระดับสัตว์อสูรขั้นที่เจ็ดได้เกรงว่าอีกระยะเวลาไม่กี่ปีอายุขัยของเธอมันก็คงจะต้องจบลงไปเหมือนกันสุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงแค่เก็บความทรงจำเอาไว้ว่าสถานที่นี้เป็นบ้านเกิดของเธอนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีบ่อน้ำจิตวิญญาณที่ยังหลงเหลือไว้นะครับเพราะก็คงจะไม่สามารถนำเอาสัตว์อสูรทั้งหมดออกไปได้ก็ทำได้เพียงแค่เก็บบ่อน้ำจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เพื่อให้เผ่าสัตว์อสูรรุ่นต่อไปทำการดูดซับพลังกันต่อไปเผื่อว่าในอนาคตอาจจะมีสัตว์อสูรบางตัวที่มีพรสวรรค์ความสามารถแข็งแกร่งมากพอ ในการผนึกทำลายผนึกดินแดนลับศักดิ์สิทธิ์และพวกเขาก็จะได้กลายเป็นอิสระต่อไปนะครับซึ่งทางด้านของพระเอกในตอนนี้เองก็ได้พาทุกคนนั้นมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่นี้เหมือนกันเพื่อที่จะไปจุดศูนย์รวมนะครับของเหล่าศิษย์ของนิกายอวิญญาณก่อนที่ดินแดนลับแห่งนี้มันจะได้มีประตูเปิดและก็ออกไปจากสถานที่นี้นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของเหล่าศิษย์สาวกของนิกายอวิญญาณคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแม่นางหงหลิงอินทรีเหล็กหลิงเฟิงดาบศักดิ์สิทธิ์ลงสร้างและก็ดาบโลหิตสังหารของสวีต้าเจียนะครับในตอนนี้พวกเขาก็ได้มารวมตัวกันอยู่ยังสถานที่นี้รวมถึงเหล่าศิษย์สาวกคนอื่นๆนะครับเพื่อมุ่งเดินทางรอออกไปจากดินแดนลับศักดิ์สิทธิ์นี้เหมือนกันนะครับทางด้านดาบศักดิ์สิทธิ์ลงซานก็ได้กล่าวชื่นชมแม่นางหงหลิงไปก่อนหน้านี้หลังจากที่เธอนั้นได้เข้ามาสู่ดินแดนลับอยู่เพียงแค่ยอดหยุดระดับเจ็ดเท่านั้นแต่เพียงแค่ระยะเวลาไม่นานสามารถทะลวงระดับพลังมาสู่ระดับขั้นขุนพลขั้นที่สามดาวได้ถือได้เลยว่าเป็นความคืบหน้าที่แข็งแกร่งเลยจริงๆนะครับในตอนนี้เกรงว่าหลังจากที่เธอนั้นได้ดูดซับพลังจิตวิญญาณผลไม้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในอนาคตรากฐานพลังของเธอคงจะโดดเด่นที่สุดในนิกายอวิญญาณอย่างแน่นอนนะครับซึ่งพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่โศกเศร้าเสียใจกันไปเท่านั้นที่ไม่ได้ผลไม้จิตวิญญาณมาอยู่ในการครอบครองนะครับมีเพียงแค่พระเอกและก็แม่นางช่วยอวีที่ได้รับผลไม้จิตวิญญาณนั้นไปก็ยังไม่รู้ว่าทั้งสองคนนั้นจะทะลวงระดับพลังของตนเองไปอยู่ในระดับไหนกันแล้วนะครับซึ่งคนที่มีความแค้นกับพระเอกมากที่สุดในตอนนี้เป็นทางด้านของนายน้อยเฉินนายน้อยเจ้าชิงไห่นายน้อยเจ้าชิงเทียนก่อนหน้านี้พวกเขาพยายามที่จะจัดการกับพระเอกแล้วแต่สุดท้ายแผนที่พวกเขาวางเข้ามาเพื่อมาจัดการพระเอกให้พระเอกกลายเป็นคนพิการในดินแดนลับแห่งนี้สุดท้ายแผนของพวกเขาก็ได้พลาดไปนะครับและก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพระเอกอีกด้วยเกรงว่าถ้าเกิดว่าเด็กหนุ่มคนนั้นทะลวงระดับพลังไปอีกแล้วล่ะก็เกรงว่าพวกเขาก็เป็นเรื่องยากที่จะสามารถจัดการกับมันได้อย่างแน่นอนก็ทำได้เพียงแค่เก็บความแค้นนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่จะไปจัดการกับพระเอกในภายหลังนะฮะแต่ว่าในตอนนี้พวกเขานั้นก็ได้กล่าวด่าพระเอกไปเลยทั้งๆที่ทุกคนมากันครบแล้วในการมุ่งเดินทางออกไปจากดินแดนลับแต่ทำไมเด็กหนุ่มคนนั้นมันมาช้าตลอดมันคิดว่าตัวมันเท่หรือยังไงกันวะซึ่งในตอนเอกพอเขาได้พูดจบลงไปนะครับพระเอกก็ได้มาถึงพอดีพร้อมกับร่างที่สวยสดงดงามครับผู้คนที่เห็นก็ตาพากันยืนอึ้งอ้าปากค้างเลยทีเดียวนะฮะ แต่พอพวกเขาได้รับรู้ว่าหญิงสาวคนนี้คือแม่นางช่วยหวีนะครับพวกเขาก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปมากพอสมควรเพราะก่อนหน้านี้ช่วยหวีที่พวกเขานั้นได้รับรู้เป็นช่วยหวีที่มีปานอยู่ตรงหน้าปกปิดใบหน้าที่สวยงามของเธอเอาไว้กลายเป็นหญิงสาวอัปลักษณ์อีกคนหนึ่งที่พวกเขานั้นได้ด่ามาโดยตลอดนะครับแต่พอพวกเขาไม่ได้เห็นปานอยู่ตรงหน้าของเธอและก็ยังมีใบหน้าที่สวยสดงดงามอีกด้วยท่าทีของพวกเขาก็เปลี่ยนไปนะครับคนที่เข้ามาหาแม่นางช่วยหวีเป็นคนแรกจะเป็นทางด้านของอินซีเหล็กหลิงเฟิงนะครับเคยด่าแม่นางเชอรีไปว่าเป็นแบบหญิงสาวอัปลักษณ์นะฮะแต่พอได้เห็นใบหน้าที่สวยงามของเธอกระดันเข้ามาหาเธอเพื่อที่จะมาจีบเธอซะงั้นนะครับแต่ว่าใน อี พี นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ part ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับทุกคน part หน้า อี พี หน้าคลิปหน้าตอนหน้า เดี๋ยวมาชมกันได้ใหม่ในวันหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ